ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านสาธุชนทุกท่าน รายการกระจ่างธรรมกระจ่างใจโดยธรรมสถาน สำนักบริหารศิลปวัฒนธรรมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในวันนี้ ก็จะได้พูดถึงเรื่องของพระอสีติมหาเถมหาเถระ ในส่วนของท่านชฎิลสามพี่น้อง ท่านผู้ที่มีความสนใจในพุทธประวัติ เมื่อได้ยินชื่อคำว่าชฎิลสามพี่น้องเนี่ยก็จะเห็นภาพขึ้นมาทันทีนะเพราะว่า ตัวของชฎิลทั้งสามพี่น้องก็คือท่าน อุรุเวลกัสสปะ ท่านนทีกัสสปะ และก็ท่านขยากัสสปะเนี่ยต้องถือว่าเป็นกำลังสำคัญ ของพระผู้มีพระภาคเจ้านะในช่วงต้นของการเผยแผ่พระพุทธศาสนา ย้อนกลับไปในช่วงของ ต้น ปฐมโพธิกาล ชื่อของชฎิลสามพี่น้องนี่ก็ปรากฏชัดหลังจากที่ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสรู้แล้ว แล้วก็เสด็จมาโปรด ท่านปัญจวัคคีย์ทั้งห้า โปรดท่านปัญจวัคคีย์ทั้งห้าเสร็จแล้วนะก็มาได้โปรดหรือแสดงพระธรรมเทศนาเนี่ยแก่ยสกุลบุตรพร้อมทั้ง สหาย ทั้ง สี่สิบห้าท่านนะ รวมที่ปรากฏชื่ออีกห้าท่านรวมท่านยสะด้วยนะ ก็จะผ่านช่วง ที่ได้ทรงส่งพระ สาวกนะทั้งหกสิบรูปนะ ในช่วงต้นเนี่ยออกไปประกาศพระศาสนา ในช่วงระหว่างการเดินทางก่อนจะไปถึงเมืองราชคฤห์นะซึ่งเป็นที่ พระเจ้าพิมพิสารเนี่ยได้เคยทูลขอ สัญญานะ ห้าข้อเอาไว้ว่าเมื่อตอนที่ได้เสด็จมาพบกับเจ้าชายสิทธัตถะซึ่งตอนนั้นเนี่ยผนวดแล้ว แล้วก็ได้ขอพรเอาไว้ห้าข้อว่าอย่างไรเสียเมื่อ พระองค์หมายถึงเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ย ได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้วเขาขอได้เสด็จมาโปรดแล้วก็แนะนำ ให้ตัวพระองค์ก็คือพระเจ้าพิมพิสารเนี่ยได้เข้าใจ ธรรมะด้วยนะ ทีนี้พอพระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ยทรงโปรด พระปัญจวัคคีย์เสร็จนะสหายพระยศเสร็จได้พระสาวกมาทั้งหมดหกสิบรูปแล้วก็ส่งไปประกาศศาสนาพระองค์โดยพระองค์เดียวเนี่ยก็เสด็จมาแล้วก็ได้พบพระภัททวัคคีย์ ซึ่งเป็นกุลบุตรจำนวนสามสิบคนโปรดเสร็จแล้วก็โปรดจนให้ได้ เข้าใจธรรมะ เสด็จมาเสร็จแล้วก็จนกระทั่งว่า ได้เข้าไป พัก กับชฎิลสามพี่น้อง ตามที่ท่านอธิบายเอาไว้นะว่าสาเหตุที่พระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ยเสด็จเข้าไปโปรด ชฎิลทั้งสามพี่น้องก็คือท่านอุรุเวลกัสสปะท่านนทีกัสสปะและก็ท่านขยากัสสปะเนี่ยก็เพราะว่าในเมืองราชคฤห์นะซึ่งเป็นที่ประทับของพระเจ้าพิมพิสารเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเป็นลูกศิษย์นะของ ท่านชฎิลทั้งสามพี่น้องนี้ ท่านชฎิลทั้งสามพี่น้องนี้ตัวท่านอุรุเวลกัสสปะนี่มีบริวารห้าร้อย ท่านนทีกัสสปะนี่มีบริวารสามร้อยแล้วก็ท่านขยากัสสปะเนี่ยมีบริวารสองร้อยรวมแล้วก็เป็น หนึ่งพัน เพราะฉะนั้นการที่จะทำให้การประกาศพระศาสนา ที่เมืองราชคฤห์เนี่ยเป็นไปได้โดยสะดวกเนี่ย เมื่อทั้งชฎิลทั้งสามพี่น้องทั้งสามท่านเนี่ย ได้อุปสมบท เป็นพระสาวกของพระองค์แล้วก็จะเป็นไปด้วยความสะดวกหมายความว่าการประกาศพระศาสนาก็จะเป็นไปด้วยความสะดวก ก็ตัดสินพระทัย เสด็จเข้าไปโปรดอุรุเวท่านอุรุเวลกัสสปะก่อนซึ่ง เหตุการณ์ที่เป็นรายละเอียดต่างๆทั้งหลายทั้งปวง ที่เราท่านทั้งหลายซึ่งเป็นผู้สนใจในพุทธประวัติเนี่ยอ่านแล้วก็พอจะเห็นภาพ ว่าตัวท่านอุรุเวลกัสสปะเนี่ย ท่านมีความเข้าใจว่าตัวท่านเองเนี่ยเป็นพระอรหันต์นะ เข้าใจว่าตัวท่านเองเป็นพระอรหันต์แล้วก็เข้าใจจริงๆจังๆเสียด้วยนะไม่ใช่ว่าคิดเอาเองว่าตัวเองเป็นแต่ เข้าใจว่าตัวเองเนี่ยเป็นพระอรหันต์ เข้าใจว่าตัวเองเป็นพระอรหันต์เพราะฉะนั้นเมื่อ พระพุทธเจ้าเสด็จเข้าไปขอพักด้วยเนี่ย เบื้องต้นก็จะ ไม่ยินดีที่จะให้พักจนกระทั่งว่าสุดท้ายแล้วก็ยอมให้พระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ยพักอยู่ที่ บริเวณซึ่ง เป็นโรงบูชาไฟนะ หลายท่านที่มีความสนใจในเรื่องของวัฒนธรรมอินเดียก็จะจะรู้ว่า เรื่องการบูชาไฟเนี่ยเป็นเรื่อง โดยทั่วไป นะของผู้ที่เกิดในอินเดียในสมัยนั้นเขาเรียกว่าพิธีอารตีนะพิธีบูชาไฟ ซึ่งในโรงบูชาไฟ ซึ่งตั้งอยู่ในเขต ที่ท่านอุรุเวลกัสสปะเนี่ยดูแลอยู่เนี่ยเป็นที่อาศัยของพญานาค ซึ่งที่ตรงนั้นก็เรียกลักษณะจะคล้ายเป็นที่หวงห้ามเพราะว่า ไม่ว่าใคร เข้าไปพักที่ตรงนั้นแล้วก็มักจะมักจะจบไม่สวย ถ้าเรียกภาษาชาวบ้านก็เรียกว่าจบไม่สวยคือส่วนใหญ่แล้วก็ตายเพราะว่าอะไรเพราะว่าพญานาคในที่นั้นเนี่ยเป็นผู้ที่หวงที่อยู่ เบื้องต้นที่ไม่ให้พระผู้มีพระภาคเจ้าเข้าไปพักเนี่ยก็กังวลว่าจะได้รับอันตรายแต่ในท้ายที่สุดพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงยืนยันว่าจะพักที่นั่นสุดท้ายผ่านคืนนั้นไป เช้าขึ้นมาพวก ชฎิลทั้งหลายก็ไปดูที่โรงบูชาไฟด้วยเข้าใจว่า พระผู้พระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ยน่าจะตายแล้วนะเพราะว่าตอนกลางคืนเนี่ยเห็นแสงไฟลุกโพลง ขึ้นที่โรงบูชาไฟเนี่ยก็เข้าใจว่าเป็นฤทธิ์ของพญาพญานาค แต่วันที่จริงเนี่ยเป็นฤทธิ์ของพระผู้มีพระภาคเจ้าที่ทรงเข้าเตโชกสิณแล้วก็ใช้กสิณไฟเนี่ย ปราบพญานาคที่อยู่ที่นั่นให้ไปขดอยู่ในบาทของพระองค์ บาทที่พระองค์ใช้ตอนนั้นก็เป็นบาทที่ท้าวมหาราชทั้งสี่นำมาถวาย หลังจากที่ตรัสรู้แล้ว พอเข้าไปก็ด้วยความตั้งใจว่าน่าจะไปพูดแบบภาษาหยาบๆเข้าไปก็ตั้งใจจะไปเก็บศพ พอไปเห็นพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จออกมานะหน้าตาผ่องใสแจ่มใสดีก็เลยถามว่าเอาเมื่อคืนนี้เป็นอย่างไรบ้างพญานาคที่อยู่ที่นี่ไม่ได้เบียดเบียนท่านใช่ไหม พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงเปิดบาตรออกแล้วก็ถามว่าพญานาคที่ท่านพูดถึงเนี่ยใช่พญานาคที่อยู่ในบาตรนี้หรือไม่นะ พวกชฎิลก็โอ้ตื่นเต้นตกใจกันว่าโอ้อยู่มาจนขนาดนี้แล้วก็เพิ่งจะเคยเห็น ว่ามีผู้ที่สามารถปราบพญานาคได้แต่ก็ยังคิดว่า ต่อให้ พระสมณะนี้ก็หมายถึงพระพุทธเจ้าเนี่ยจะมีฤทธิ์มากขนาดนี้แต่ก็ยังไม่ได้เป็นพระอรหันต์เหมือนเรานะคิดไปอย่างนั้น จนกระทั่งผ่านเรื่องราวมาหลายเรื่องหลายราวด้วยกันยกตัวอย่างเช่นว่า เกิดฝนตกหนัก น้ำในแม่น้ำเนรัญชลาก็ไหลบ่ามา ท่วม พื้นที่บริเวณที่เป็นที่ตั้งของโรงบูชาไฟทั้งหมด ตื่นเช้ามาเนี่ยมันกลายเป็นแม่น้ำไปเสียแล้ว พวกชฎิลทั้งหลายซึ่งนำโดยท่านอุรุเวลกัสสปะเนี่ยก็พายเรือไปเอ๊ะคิดว่าเอ๊ะจะยังอยู่ดีไหมน้ำพัดไปที่ไหนแล้วก็ไม่รู้ปรากฏว่าพายเรือไปก็เห็นฝุ่น ลอยขึ้นในอากาศก็แปลกใจว่าเอ๊ะน้ำท่วมขนาดนี้แล้วฝุ่นจะมาขึ้นมาจากที่ไหนก็ปรากฏว่าพายเรือเข้าไปใกล้ปรากฏว่าโดยปริมณฑลเป็นวงกลมรอบโรงสีโรงบูชาไฟเนี่ย น้ำเข้าไปไม่ถึง เห็นพระผู้มีพระภาคเจ้าจงกรมอยู่นะฝุ่นมันลอยขึ้น ก็ยังนึกไปว่าเออสมณะผู้นี้เนี่ยมีฤทธิ์มากจริงแต่ก็ยังไม่ใช่พระอรหันต์อย่างที่เราเป็น จนกระทั่งสุดท้ายพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงออกปากภาษาชาวบ้านว่าเออ ท่านอุรุเวลกัสสปะตัวท่านเองเนี่ยไม่ได้เป็นพระอรหันต์เข้าใจว่าตัวเองเป็นพระอรหันต์แล้วก็ยังไปทำให้คนอื่นเข้าใจผิดไปด้วย ก็ทรงสอนปรากฏว่าท่านอุรุเวลกัสสปะเนี่ยก็เกิดสำนึกขึ้นมาได้ ก็เลยทูลขอให้พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงประทานการอุปสมบทให้ บวชเสร็จปุ๊บก็ขนเอาบริขารของชฎิลเนี่ยไปทิ้ง คือบริเวณที่ท่านอุรุเวลกัสสปะอยู่เนี่ยเป็นต้นน้ำได้เป็นเป็นต้นเป็นต้นแม่น้ำเป็นต้นทางของแม่น้ำในโซนนั้น ท่านนทีกัสสปะซึ่งเป็นน้องชายเนี่ยเห็นบริขาร ของพี่ชายกับบริวารลอยมาตามน้ำก็ตกใจนึกว่า เอ๊ะจะเกิดเหตุอะไรไม่ดีแล้วก็เลยพากันยกพวกไป ก็เห็นว่าท่านอุรุเวลกัสสปะตอนนั้นบวชแล้ว ก็นึกในใจว่าการอุปสมบทการบรรพชาอุปสมบทของพี่ชายเราเนี่ย น่าจะเป็นของที่มีค่ามากนะไม่ใช่ของเล็กน้อยไม่งั้นพี่ชายคงไม่ยอมบวชก็เลยขอบวชด้วยบวชเสร็จก็เอาบริขารลอยปรากฏว่าน้องชายอยู่ทางปลายแม่น้ำ ท่านขยากัสสปะ รอบแรกก็เห็นบริขารพี่ชายลอยมาสักพักก็เห็นบริขารของพี่ชายคนรองลอยมาก็นึกว่าเอ๊ะมันจะเกิดเรื่องอะไรไม่ดี ก็ไปถึงปรากฏว่าก็เห็นพี่ชายทั้งสองบวชเสร็จแล้วก็นึกอย่างเดียวกันกับท่านนทีกัสสปะก็เลยขอบวช ปรากฏว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ ทรง ได้บริวารมา หนึ่งพัน กับอีกสามรวมพระองค์ด้วยก็เป็น หนึ่งพัน กับสี่ ก็ทรงแสดงอาทิตตปริยสูตร ว่าด้วยเรื่องไฟเนี่ยแหละว่ารูปตาหูจมูกลิ้นกายใจของเราเนี่ยมันเป็นเหมือนกับของที่ติดไฟ ปรากฏว่าชฎิลทั้งสามพระภิกษุที่เคยเป็นชฎิลทั้งสามท่านท่านอุรุเวลกัสสปะท่านนทีกัสสปะท่านขยากัสสปะฟังแล้วก็เกิดความเข้าใจเพราะว่าตนเองทำพิธีบูชาไฟมานาน พอพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงพระธรรมเทศนาเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของไฟ ก็เกิดความเข้าใจได้ง่ายตกลงก็บรรลุพระอรหันต์ทั้งหมด เป็นพระอรหันต์ทั้ง หนึ่งพัน กับอีกสามรูป จนกระทั่งว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ยทรงพา ท่านอุรุเวลกัสสปะท่านนทีกัสสปะท่านขยากัสสปะเนี่ยเข้าไปในเมืองราชคฤห์แล้วก็ พระเจ้าพิมพิสารเนี่ยก็พา บริวาร มาตั้งสิบสองนหุตนหุตหนึ่งก็หมื่นหนึ่งสิบสองนหุตก็แสนสองมาคนที่มาด้วย หลายคนก็เกิดความสงสัยว่าตกลงใครเป็น พระศาสดาใครเป็นสาวก เอ๊ะตกลงอาจารย์ของเราท่านอุรุเวลกัสสปะนี่เป็นเป็นเป็นอาจารย์แล้วพระพุทธเจ้าเป็นลูกศิษย์หรือพระพุทธเจ้าทรงเป็นอาจารย์พระ ท่านอุรุเวลกัสสปะเป็นลูกศิษย์ ไม่แน่ใจพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงทราบความสงสัยของบริวารของพระเจ้าพิมพิสารก็เลยรับสั่งให้ ท่านอุรุเวลกัสสปะไปแก้ความสงสัยท่านอุรุเวลกัสสปะเนี่ยก็กราบลงที่พระบาทแล้วก็เหาะขึ้นไป ในอากาศแล้วประกาศความที่ตนเองเนี่ยเป็นพระสาวกของพระพุทธเจ้า ความเคลือบแคลงสงสัยก็หายไปเพราะฉะนั้นคนตั้ง หนึ่งแสนสองหมื่น คนเนี่ย ซึ่งมีพระเจ้าพิมพิสารเป็นหัวหน้าก็ตั้งใจฟังพระธรรมเทศนา ตกลงว่าสิบเอ็ดนหุตเนี่ย ได้เป็นพระยาบุคคล เบื้องต้นก็เริ่มตั้งแต่พระโสดาบันไป ส่วนอีก หนึ่งหมื่น คนเนี่ย ถึงพระพุทธเจ้าว่าเป็นสรณะพระธรรมว่าเป็นสรณะพระสงฆ์ว่าเป็นสรณะตลอดชีวิต ก็เป็นเหตุให้ เมืองราชคฤห์ซึ่งมีพระเจ้าพิมพิสารเนี่ย ทรงเป็นเอกอัครศาสนูปถัมภกในขณะนั้น ทำให้การเผยแผ่พระพุทธศาสนาของ พระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ยเป็นไปได้โดยสะดวกนะ ทีนี้ถ้าย้อนไปถึงในอดีตชาติก็โน่นถอยหลังไปในสมัยของพระพุทธเจ้าทรงพระนามว่าปทุมุตตระนะ ทั้งสามท่านนี้ก็เกิดเป็นพี่น้องกันแล้วก็ขวนขวายทำบุญทำกุศลมาจนกระทั่งผ่านมาอีกเก้าสิบเอ็ดกัปนะ มาเกิดก็เป็น พระราชโอรส ของพระเจ้าแผ่นดิน ก็รับหน้าที่ดูแลรักษาบ้านเมืองมาด้วยดีจนกระทั่งว่ามีเหตุ เกิดความวุ่นวายขึ้นในปัจจันตประเทศพูดง่ายๆก็ชายแดน พระบิดาพระราชบิดาก็ส่งไประงับเหตุเสร็จแล้วกลับมา ขอพร เพราะว่า ในพระชาตินั้นเนี่ย พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์หนึ่งเนี่ยเป็นพระอรหันต์เป็นพระพุทธเจ้า ทีนี้เป็นพี่ชายของชฎิลทั้งสามพี่น้องในพระชาตินั้นนะ ปรากฏว่าพระราชบิดาเนี่ยถือว่าลูกชายคนโตของเราเนี่ยเป็นพระพุทธเจ้าแล้วก็ทำบุญพูดง่ายๆว่าหวงไม่คนอื่นดูแลเลยนะ ปรากฏว่าพอไปทำความดีความชอบเสร็จกลับมาก็ ขอพรว่าขอเวลาสามเดือนนะจะได้บำรุงดูแลพี่ชาย ก็เมื่อพระราชบิดานั้นตกปากรับคำไปแล้วว่าขออะไรก็จะให้ก็เลยต้องยอมปรากฏว่าทั้งสามองค์เนี่ยพี่น้องทั้งสามองค์ซึ่งต่อมาก็เป็นชฎิลทั้งสามพี่น้องก็บวชเณรแล้วก็ทำการทนุบำรุงพระพุทธเจ้าตลอดสามเดือนด้วยอานุภาพนะ ที่เกิดขึ้นเนี่ย ตั้งแต่สมัยที่ได้ตั้งความปรารถนาในพระศาสนาของพระพุทธเจ้าทรงพระนามว่าปทุมุตตระเนี่ยว่าคือท่านเนี่ยเคยได้เห็นพระมหาเถระรูปหนึ่งซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงยกย่องไว้ในเอตทัคคะ ว่าเป็นผู้ที่มีบริวารมากก็อยากจะเป็นอย่างพระมหาเถระองค์นั้นบ้างก็ตั้งความปรารถนาไว้ตั้งแต่ตอนนั้นก็จนกระทั่งมาถึงในชาติสุดท้ายนี้ที่บังเกิดเป็นท่านอุรุเวลกัสสปะเนี่ย ก็สมตามความปรารถนาพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงยกย่องท่านอุรุเวลกัสสปะนะว่าเนี่ยว่าเป็นผู้ดำรงอยู่ในเอตทัคคะของผู้ที่มีบริวารมากแล้วก็เป็นกำลังสำคัญ ในการเผยแผ่พุทธศาสนาในช่วงต้นปฐมโพธิกาล อันนี้ก็เป็นประวัติความเป็นมาของท่านอุรุเวลกัสสปะท่านนทีกัสสปะท่านขยากัสสปะซึ่ง โดยรวมเราก็เรียกโดยทั่วไปตอนก่อนที่ท่านจะบวชเป็นพระว่าชฎิลสามพี่น้อง ก็เห็นว่าพอสมควรแก่เวลาขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านสาธุชนทุกท่านขอเจริญพร